ประเด็นที่เราที่ผมขอ จะนำเสนอจากการสังเกตในการเลือกตั้งเลือก วุฒิสมาชิกครั้งนี้ ประเด็นแรกเป็นเรื่องเกี่ยวกับระบบการเลือกสว ซึ่งระบบนี้เนี่ย ถูกออกแบบโดยคุณมีชัยและคณะผู้ร่าง รัฐธรรมนูญ และก็มีเป้าประสงค์อยู่สองอย่างหลักๆคือหนึ่งป้องกันการฮั้ว สอง ต้องการสวที่เป็นตัวแทนกลุ่มอาชีพ ไปสะท้อนปัญหา ผลก็ปรากฏชัดนะครับ ว่า ระบบนี้ ล้มเหลว อย่างสิ้นเชิง คือไม่สามารถในการป้องกันการฮั้วได้ แต่อย่างใดตั้งแต่ระดับอำเภอจังหวัด จนถึงระดับประเทศ มีการฮั้วเกิดขึ้นทุกระดับ และก็มีการจัดตั้ง ของเครือข่าย นักการเมืองผู้มีอิทธิพล ที่มีทั้งอำนาจและก็เงินตรา อย่างหนาแน่น ซึ่งการฮั้วแล้วก็เครือข่ายนี้จากแพทเทิร์นที่ ได้เห็น มันมีตั้งแต่เครือข่ายระดับจังหวัดเอง ที่เป็น ปัจเจกบุคคลในจังหวัดนั้นๆหรือว่าผู้ทรงอิทธิพลในจังหวัดนั้น และก็มีเครือข่ายข้ามจังหวัด ในระดับประเทศ ที่อยู่ใน ใต้ร่มเดียวกัน ซึ่ง ต่อไปนี้เรียกเป็นชื่อเล่นว่าเครือข่ายสายน้ำเงิน นะครับ เครือข่ายสายน้ำเงินสีน้ำเงินนะฮะ ประเด็นที่สองสวที่ได้รับเลือกมาเป็นจำนวนมาก ก็ ชัดเจนนะครับว่าไม่ได้เป็นตัวแทนของกลุ่มอาชีพเหล่านั้นอย่างแท้จริง อย่างยกตัวอย่างที่เห็นอย่างคนขับรถ ของอดีตนักการเมืองคนหนึ่ง มีอาชีพเป็นนักฟุตบอล ซึ่งก็ ไม่เป็นจริงหรือว่าอีกหลายคนช่างตัดเย็บเสื้อผ้า ก็เป็นประชาสังคมบ้างเป็นสื่อมวลชนบ้างสารพัดนะครับ ซึ่งอันนี้เราก็จะเห็นว่าซึ่ง การที่เอาคนเหล่านี้มาแล้วก็มิได้ ใส่ให้ตรงกับอาชีพของเขาอย่างแท้จริงผมถือว่าเป็นการดูถูกประชาชนของผู้จัดตั้ง ในเครือข่ายอย่างร้ายแรง เขาคงเห็นว่าประชาชนไทยที่เฝ้ามองอยู่เนี่ย ไม่สนใจหรือว่า ไม่แยแสกระมังนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อผิดพลาดของเขาเองนะครับที่เขาทำเรียกว่าทำอย่างเหิมเกริมมากในการจัดตั้งครั้งนี้ ส่วน เหตุผลที่ทำอย่างเหิมเกริมเนี่ย ผมคิดว่าเนื่องจากว่าเครือข่ายเนี่ยเครือข่ายน้ำเงินเนี่ย อาจจะมีความสัมพันธ์เชิงอำนาจ กับกลุ่มบางกลุ่มที่อยู่ในสังคมไทย ซึ่ง การที่เขามีความมั่นใจว่าเขามีความสัมพันธ์กับกลุ่มอำนาจบางกลุ่มซึ่งอาจจะเป็นกลุ่มอำนาจไหนก็ได้นะครับแต่ว่ามีทรงอิทธิพลอยู่ในสังคมไทย ทำให้แม้กระทั่งเขาทำอย่างเหิมเกริมกกต.ก็ไม่กล้า ที่จะทำอะไร หรือตรวจสอบอะไร กับ คนกลุ่มนี้ได้ แล้วเราก็คงจะคาดหวังยากนะครับ ว่าในอนาคต กกต.จะสามารถ ดำเนินการสอยบรรดาสว ที่มาจาก เครือข่ายนี้เนี่ยออกจากสวได้ เหมือนกับ ที่กกต.ไม่สามารถทำอะไรกับ ผู้สส ที่อยู่ภายใต้สังกัดของเครือข่ายนี้ ทั้งๆที่มีข้อร้องเรียนมากที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นเขาแสดงให้เห็นถึงว่าอิทธิพลทางการเมืองของเครือข่ายนี้ ค่อนข้างจะมีมากในสังคมไทย ทีนี้เนี่ย เราก็จะเห็นได้ว่า ไอ้เครือข่ายเหล่านี้เนี่ยอย่างตะกี้เนี่ยที่ น้องๆไอรอเข้ามาโชว์เนี่ย ก็ได้กันอย่างเป็นกอบเป็นกำในจังหวัด ที่มีสสของพรรคภูมิใจไทยอยู่ อันนั้นคือข้อมูลที่เราจะตั้งเป็นสมมติฐานในเชิงของการวิเคราะห์ได้ว่ามันมีความสัมพันธ์คือถ้าเอามาวิเคราะห์ในเชิงสถิติเนี่ยแล้วหาค่าสหสัมพันธ์เนี่ย มันคงมีค่าสหสัมพันธ์สูงแน่นะครับระหว่าง จังหวัดที่มีสสพรรคการเมืองหนึ่งกับจำนวน ผู้สมัครที่ได้รับเลือกเป็นสวนะแล้วก็มีความสัมพันธ์เชิงบวก อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เครือข่ายนี้เนี่ยก็อาจจะมีความเป็นไปได้อยู่อย่างหนึ่งว่า มันอาจจะเป็นเครือข่ายที่เริ่มมีการจัดตั้งตั้งแต่เริ่มต้น แล้วก็ อาจจะขยายตัว เป็นพันธมิตรชั่วคราวกับเครือข่ายอื่นๆในช่วงวันเลือกตั้ง ในวันเลือกนะ ก็เลยทำให้ เครือข่ายนี้ก็กวาดไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของสวทั้งหมดนะ แล้วก็เรียกได้ว่า เป็น เครือข่ายที่สามารถกุมสภาพ การดำเนินงานของสมาชิกวุฒิสภาในตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วันที่สองเป็นต้นไป นะครับ อันหนึ่งก็สะท้อนให้เห็นว่าเครือข่ายสายน้ำเงินเนี่ย เขาเป็นเครือข่ายที่มีศักยภาพสูงมาก ในการขับเคลื่อนระบบการจัดตั้ง ทั้งนี้ก็เนื่องจากว่า เขาอาจจะมีทรัพยากรมากอย่างที่ว่าและก็อาจจะมีความสัมพันธ์เชิงอำนาจ กับกลุ่มอำนาจบางกลุ่มในสังคมไทย ในขณะเดียวกัน ในอีกด้านหนึ่ง การเลือกสวครั้งนี้เราเห็นถึงความพ่ายแพ้อย่างย่อยยับของเครือข่าย เชียงใหม่หรือว่าเครือข่ายสีแดง ซึ่ง สะท้อนว่า ศักยภาพในการจัดตั้งของเครือข่ายสีแดงในยุคปัจจุบันเนี่ยอ่อนแอ ลงจากเดิมมาก แล้วก็เป็นการบ่งชี้ว่า บารมีทางการเมืองของผู้ ที่ทุกคนก็ทราบว่าอยู่ เบื้องหลังเครือข่ายสีแดงนั้นเนี่ยตกต่ำลง เป็นอย่างมากเช่นเดียวกัน การพ่ายแพ้ของคุณสมชายเป็นตัวบ่งชี้อย่างชัดเจน ในเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่เครือข่ายสายสีแดงซึ่งก่อนหน้านี้มีการประเมินกันว่า น่าจะเป็นเครือข่ายหลักและก็กุมเสียง ข้างมากในวุฒิสภาได้ แต่ผลปรากฏมันไม่ใช่แล้ว มันก็มีนัยยะว่า มีความเป็นไปได้ว่ากลุ่มอำนาจ ในสังคมไทย ที่เล่นอยู่เบื้องหลัง อาจจะไม่ไว้วางใจเครือข่ายสีแดง แล้วก็ไม่ประสงค์ให้เครือข่ายสีแดงเนี่ย ยึดกุมทั้งสภาล่างและสภาบน ก็เลย หนุนเสริมให้เครือข่ายสายน้ำเงินเนี่ย ดำเนินการ อย่างเข้มข้นเพื่อยึดกลุ่มสภาบนให้ได้ แล้วจะเป็นสภา ที่ คอยรักษา ผลประโยชน์และสถานะ ของกลุ่มอำนาจเดิมเอาไว้ นะท่ามกลางความท้าทายของ พลังใหม่ๆในสังคมที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ทีนี้เนี่ย เครือข่ายสายน้ำเงินเนี่ยถ้าเราพิจารณาในเชิงอุดมการณ์ เขาก็เป็นอุดมการณ์อนุรักษ์นิยม ในเชิงอุปถัมภ์ อย่างชัดเจน อนุรักษ์นิยมอุปถัมภ์ เมื่อเขามีเสียงข้างมากในสภาอย่างน้อยร้อยเสียงขึ้นไปเนี่ย ก็หมายความว่าวุฒิสภาชุดนี้ก็ถูกครอบงำด้วย อนุรักษ์นิยมเชิงอุปถัมภ์ เป็นหลัก แต่ว่า อนุรักษ์นิยมเชิงอุปถัมภ์นั้นเนี่ยมันมีความเข้มข้น อาจจะน้อยกว่า อนุรักษ์นิยมเชิงจารีต ของสวชุดปัจจุบันที่กำลังจะหมดอายุ แล้ว กลุ่มคนที่มีลักษณะอนุรักษ์อนุรักษ์นิยมเชิงอุปถัมภ์นั้นเนี่ย อาจจะมีความสามารถในการปรับเปลี่ยน ในเชิงทัศนคติหรือพฤติกรรมได้สูงกว่าพวกกลุ่มที่เป็นอนุรักษ์นิยมเชิงจารีต อันนั้นอาจจะเป็น จุดหวังเล็กๆว่า ในอนาคต คนกลุ่มเหล่านี้เนี่ยก็อาจจะ ปรับเปลี่ยนจุดยืนได้บ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมีศักยภาพที่จะเป็นพันธมิตรกับกลุ่ม เสรีนิยมประชาธิปไตยที่มีอยู่น้อยนิดมากใน สภาบน ในขณะนี้ แต่ก็ดีกว่าไม่มีเลยนะครับ ทีนี้เนี่ย เท่าที่ตัวเลขที่ เราประเมินกันคร่าวๆผมก็ยังไม่ทราบตัวเลขที่ชัดเจนจะอยู่น่าจะอยู่ระหว่างช่วง ยี่สิบถึงสามสิบ ที่มีจุดยืน เสรีประชาธิปไตยแบบเข้มข้น ที่ประชาชนจำนวนมากคาดหวังจะให้เป็นหัวหอกในการขับเคลื่อนระบอบประชาธิปไตย ไปข้างหน้า ซึ่งตัวเลขอันนี้ หนึ่งก็คือว่ามันดีกว่าชุดปัจจุบันซึ่งไม่มีเลย อันนี้ก็คือความหวังนะครับแต่ตอนนี้อย่างน้อยๆก็มีถึงประมาณสักสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ อ่า แล้วก็มีความเป็นไปได้ ว่า ในบริบท ปัจจุบันเนี่ยสามารถขยายไปจนถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตาม ตัวเลขหรือว่าแพทเทิร์นของการลงคะแนน เพราะว่าคนที่เป็นที่ได้ลำดับตั้งแต่เจ็ดจนถึงสิบเนี่ยรวมกันแล้วก็คือประมาณแปดสิบกว่าคนเนี่ยนะ ก็ไม่ได้อยู่ในเครือข่ายของ สีน้ำเงินแต่แน่นอนว่าคนกลุ่มเหล่านี้ ก็ไม่ใช่ว่าทุกคน จะ มีอุดมการณ์ในเชิง เสรีประชาธิปไตย บางส่วน ก็อาจจะเป็นเครือข่ายสายเขียวบ้างหลงมาบ้าง หรือบางส่วน ก็อาจจะเป็นเครือข่ายของกลุ่มทุน หลงมาบ้าง นะที่อยู่ในกลุ่มนี้นะ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยผมคิดว่าในภาพรวมแล้วเนี่ย มันก็คงจะ สามารถสร้างเป็นพันธมิตรชั่วคราวในประเด็นต่างๆได้บางประเด็นและก็อาจจะร่วมกันในการขับเคลื่อน ระบอบประชาธิปไตยไปได้ เราจะอนุมาน ภูมิทัศน์ทางการเมือง จากการเลือกตั้งสวครั้งนี้ไปสู่ การเลือกตั้งทั่วไปในปีเจ็ดสิบ ภูมิทัศน์การเมือง ผมจะจำแนกตามอุดมการณ์นะครับส่วนใครจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน กลุ่มแรกเนี่ย เป็นเครือข่ายสีแดงซึ่งอันนี้เนี่ยในมุมมองผมเขาเป็น ประชานิยมฝ่ายขวา หรือที่เราเรียกว่า right wing populism เป็นประชานิยมฝ่ายขวา แล้วก็ การเลือกสวครั้งนี้เนี่ย เขาแพ้ในสนามการเลือกตั้งสว ซึ่งการแพ้ครั้งนี้เนี่ย ดังที่กล่าวไว้ตอนต้นก็คือศักยภาพในการจัดตั้งของเครือข่ายนี้อ่อนแอลงมาก ในขณะเดียวกัน ความอ่อนแอของเครือข่ายนี้นอกเหนือจากสะท้อนจาก การเลือกสวครั้งนี้แล้ว ในการเลือกสส เมื่อปีที่แล้ว อันนั้นเนี่ยในสนามนโยบายและวิสัยทัศน์เขาก็อ่อนแอลงมากเหมือนกัน จนพ่ายแพ้ให้ พรรคการเมืองฝ่าย เสรีประชาธิปไตย เพราะฉะนั้นเนี่ยสภาพของ เครือข่าย นี้ในปัจจุบัน ก็ต้องเรียกว่าอาการหนัก แล้วก็ในวันที่สามสิบเนี่ยก็คงจะสะท้อน มาให้เห็นอีกทีในการเลือกตั้งอบจ.ปทุมธานี ว่าอาการจะหนักขนาดไหน ครับ เอ่อเรียกได้ว่า จุดแข็งของเครือข่ายนี้ที่เคยทำให้เขาผงาดขึ้นมาครองอำนาจในสังคมไทยปัจจุบันกลายเป็นจุดอ่อนไปหมดแล้ว แล้วก็ดูแล้วเนี่ยโอกาสที่จะฟื้นมันก็ ค่อนข้างจะยากลำบาก นะ ที่มันฟื้นยากลำบากก็เนื่องจากว่าในแง่ของการจัดตั้งเนี่ยเขาจัดตั้งสู้กลุ่ม อนุรักษ์นิยมเชิงอุปถัมภ์ ของสายสีน้ำเงินไม่ได้ในพื้นที่ แม้กระทั่งในการเลือกตั้งสว คือที่จริงสัญญาณนี้เนี่ยมันก็เกิดเกิดขึ้นตั้งแต่การเลือกตั้งปี หกหก แล้วล่ะ หลายพื้นที่เนี่ย สมรรถนะในการจัดตั้ง ของเครือข่ายสายน้ำเงินเนี่ยสูงกว่าเครือข่ายสายแดงมาก แล้วก็สะท้อนให้เห็นชัดอีกทีในการเลือกสวครั้งนี้ เพราะฉะนั้นสนามที่เราเรียกว่าสนามบ้านใหญ่ ที่เอาชนะด้วยการ จัดตั้งและก็เครือข่าย หัวคะแนน ตอนนี้เป็นสนามของเครือข่ายสายน้ำเงิน ที่เป็นกลุ่มที่ทรงอิทธิพล และก็มีพลังอำนาจมากที่สุด ส่วน เครือข่ายสายน้ำเงินนั้นก็แน่นอนว่า เขากุมอำนาจในวุฒิสภา ได้แล้ว แล้วก็ มีสมาชิกที่มีนัยยะ ใน สภาล่างด้วย ซึ่งอันนี้อาจจะมีความเป็นไปได้ที่อาจจะกลุ่มนี้อาจจะบวกกับกลุ่มอำนาจเดิม แล้วก็อาจจะไปมีผลกับ ชะตากรรมของคุณเศรษฐา ในเดือนหน้าด้วย คือผลลัพธ์เนี่ยถ้าหากว่าเครือข่ายสีแดงชนะ คุณเศรษฐาก็มีความเป็นไปได้อาจจะรอด แต่ถ้าผลลัพธ์เป็นอย่างนี้เนี่ย มันเกิดความไม่แน่นอนขึ้นมา กับอนาคตทางการเมืองของคุณเศรษฐาด้วย นะ เพราะว่ากลุ่มอำนาจเดิมเขาก็อาจจะมองว่าตอนนี้เนี่ยเครือข่ายสีแดงอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเลือกที่ดีแล้ว อาจจะตัวเลือกที่ดีกว่าก็คือเครือข่ายสีน้ำเงิน อันนี้คือต้องจับตาดูกันต่อในระยะสั้นนะครับ ส่วนพลังที่สามเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มเสรีประชาธิปไตย ซึ่งตอนนี้ก็เป็นฝ่ายค้านเสียงข้างมากที่สุดในสภา เครือข่ายนี้มีประชาชนหนุนหลังอยู่มากที่สุด เพราะว่าประชาชนไทยในปัจจุบันเนี่ยต้องการการเปลี่ยนแปลงทางโครงสร้างทางเศรษฐกิจสังคมและการเมือง แล้วก็มีแนวโน้มจะได้รับการสนับสนุนจากประชาชนเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วการเลือกตั้งสวครั้งนี้เนี่ยมันก็คงจะเป็นอีกเงื่อนไขอันหนึ่งที่ทำให้ประชาชนก็ยิ่งเห็น ถึงการสภาพการเมืองความเป็นจริงทางการเมืองที่ดำรงอยู่ว่ามันไม่ใช่เป็นสิ่งที่พึงปรารถนา แล้วมันก็อาจจะเป็นแรงขับเคลื่อน ที่จะนำไปสู่ ผล ในการเลือกตั้ง ของปี เจ็ดสิบ ที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต ทีนี้เนี่ยผมก็อยากจะเตือนพวกเครือข่ายสายน้ำเงินนะครับว่า ถึงแม้ว่าคุณจะคุมสวเสียงข้างมากก็จริง นะแต่การทำอะไร ตามอำเภอใจ มากจนเกินไปเนี่ย ประชาชนจำนวนมากเขาคงจะไม่ยอม แล้วผมอยากจะให้กำลังใจ ยี่สิบ กว่าคนเนี่ย ของเครือข่ายเสรีนิยม พวกคุณยังมีประชาชนที่ อยู่ข้างหลังคุณอีกเกือบ ยี่สิบ ล้านคนคอยหนุนคุณอยู่ ที่จะให้คุณเป็นหัวหอกในการเปลี่ยนแปลง การเมืองในสภาบน ถึงแม้ว่าจำนวนจะ ไม่มากในขณะนี้ แต่ว่าด้วยการทำงานที่อยู่บนหลังอิงของประชาชนเนี่ยผมคิดว่า มันจะมีพลัง มากกว่า ยี่สิบ คน พลังที่มองไม่เห็นจากประชาชนจะเข้าไปหนุนช่วย เพราะงั้นก็ ก็เป็นภาระหนักอยู่เหมือนกัน เพราะว่าแบกความหวังของประชาชนเอาไว้นะครับ ทีนี้เนี่ย ทุกคนก็ทราบนะครับ ผลการเกิดขึ้นในขณะนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้มูลค่าทางการเมืองของเครือข่ายสายน้ำเงินเนี่ยมันก็สูงขึ้นอ่ะ โดยเฉพาะในกลุ่มแวดวงของกลุ่มชนชั้นนำทางอำนาจ แต่ก็ไม่ได้สูงขึ้นในสายตาของประชาชนนะ เพียงแต่ว่าก็เป็นการเปิดเผยให้ประชาชนเห็นถึงแบบแผนการเมืองแบบเดิม ตอกย้ำให้ประชาชนทราบอีกทีว่าไอ้การเมืองแบบเดิมนั้นเนี่ย มันดำรงอยู่และก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่พึงปรารถนา แล้วก็มันก็น่าหัวเราะ โดยรายชื่อของสสสวที่ออกมาหลายคนเนี่ยมันก็กลายเป็นเรื่องตลกขบขันจนกระทั่งมีคนเอามาล้อเลียนอย่างที่ว่า นะครับ ส่วนมูลค่าทางการเมืองของเครือข่ายสีแดงก็ลดลง นะครับ สุดท้ายนะครับ ผมก็อยากจะฝาก การทำงานของสว รุ่นที่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลง ก็คือต้อง ขยายพันธมิตรเพิ่มเติม ยังสามารถดึงได้ และผมคิดว่าการควบคุม มันไม่ได้เป็น แอบโซลูท หรือว่าเด็ดขาดเหมือนกับเมื่อครั้งสวที่ถูกตั้งโดยคณะรัฐประหาร ถึงแม้ว่าในเครือข่าย หนึ่งร้อยยี่สิบ คนนี้จะมาจาก การหนุนก็จริง แต่คนเหล่านี้เนี่ยผมคิดว่า มาถึงจุดหนึ่งเขาก็อาจจะมีความคิดเป็นของตัวเอง แล้วก็ฟังเสียงประชาชน นะ เพราะเขาก็คือประชาชน คนหนึ่งเหมือนกัน ไม่ได้อยู่ในเครือข่าย ชนชั้นสูงมาก่อน จำนวนมากก็เป็นอย่างนั้น เพราะงั้นก็คิดว่าเขาจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือว่าอยากจะผลักดันในการสร้างแบบแผน และก็ธรรมเนียมการปฏิบัติทางการเมืองแบบใหม่ในสมา ในวุฒิสภาขึ้นมานะครับ ก็โดยการทำให้วุฒิสภาเนี่ยทำงานอย่างมีความโปร่งใส มีประสิทธิภาพ มีส่วนร่วม และก็มีความรับผิดชอบ มากขึ้น ในขณะเดียวกัน ก็อยากจะฝากไปบรรดาผู้สมัครสว ไหนๆท่านก็อุตส่าห์ เสียสละเงิน สองพันห้าร้อย บาท เสียสละเวลา ถ้าเป็นไปได้ แล้วก็ถ้ายังมีสายสัมพันธ์รู้จักกันอยู่ ก็อาจจะตั้งเป็นเครือข่าย ผู้สมัครสว แล้วก็เอาไว้ติดตามการทำงานของสวชุดนี้ อย่างใกล้ชิด ก็อยากจะฝากเอาไว้ ขอบคุณมากครับ